สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภัตถิหันหาตุ
ภัตติคันหาตุ
อัมมากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ลำดับต่อไป กราบอาราธนาท่านประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียคาถา และให้ พรเป็นลำดับสืบไป ขอกราบอาราธนาค่ะ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาค รังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนะระโสยะถามณิโช ติระโสยะถา เว วา ชันโตสัพพะโร โค เวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติ ขายุโกภวะสัพเพ ติโย เววัน โตสัพพะโร โค เวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี โยโก ภวะสัพเพ ติโย เววัชันโตสัพพะโร โค เวนัสตุมาเตภวัตวันตร โย สุขี เท ขายุโกภวะอภิวาทนา เลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ มา วา ทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง ฆรัตนังเอนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราเสติสหัสธัมมาขันธานุภาเวนะปิตา ตยานุภาเวนะชินะสาวกานุภาเวนะสัม เตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเต นิมิตาสัพเพเตอภมังคลาวินาส ตุ ยุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัพจุจุ ทวาอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะ ชยเสติธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโพธังวุติจยสวาสตวัน จะอายุจะเทวเสเทภวันตุเตภวตุสัพพังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก พระเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโส เทภ วันตุเต
สาธุ